เอาเมื่อวานนี้คุณรัฐว่ายังไงโดยสรุป
ค่ะ คือท่านทูตบอกว่าจริง ๆ แล้วการที่คุณอนุทิน
อ่า เป็นอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรี
ใช่ เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศ
อดีตชุดของคุณอ่ารัฐมนตรีปูอ่ะ
อดีต ใช่ค่ะ ท่านมาริศเสงี่ยมพงศ์
อ่าว่ายังไงนะ
คือท่านบอกว่า โอ้โห ท่านตกใจมากที่คุณอนุทินไปพูดท้าทายสหรัฐแบบนี้เพราะว่าการที่ไปพูดแบบนี้จะเหมือนทำให้เราโดดเดี่ยว
อืม
แล้วคนที่จะได้ประโยชน์จากคำพูดของคุณอนุทินก็คือกัมพูชา
อืมเอา
เพราะว่าทางทางกัมพูชาเนี่ย คือเราก็เห็นความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับทางสหรัฐอยู่แล้ว
อืม
แล้วเหมือนเราไปผลัก มิตรที่เป็นระดับมหาอำนาจออกจากตัว เพราะว่าที่ผ่านมาสหรัฐยังไม่ได้มีท่าทีอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
คงจะหมายถึงว่า อาจต้องเอาชนะชาวโลก
ค่ะ
สหรัฐก็เป็นหนึ่งในนั้น
ค่ะ
อาทำไมถึงไปผลักเขาอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ
อันไหนฟังซิ
ด้วยที่อยู่ดีๆเราจะไปท้าทายเป็นผู้ท้าทายสหรัฐทำไมโดยไม่จำเป็นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ คือเราเนี่ยคือไม่ว่าจะ ชอบหรือไม่เนี่ยการทหารเราก็ต้องดำเนินการไปแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการต่างประเทศเราก็ยังต้องดำเนินการด้วยเพราะว่าช่วงนี้แบบมันเป็นช่วงที่เรายิ่งจะต้องหาพันธมิตร เพื่อน ที่หาเสียงนะพูดง่ายๆคนประเทศที่มาสนับสนุนเราเนี่ยมากยิ่งขึ้นทั้งในกรอบอาเซียนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กรอบประชาคมโลกที่ผมย้ำอีกทีเนี่ยว่าเมื่อเราต้องการดำเนินการอย่างนี้ทั้งจะหาเพื่อนในอาเซียน ในการหาในประชาคมโลกและการปราบปรามสแกมเมอร์ต่างๆเหล่านี้มันมีอะไร
ค่ะ
ประโยชน์อะไรที่เราอยู่ดีๆไปท้าทายสหรัฐเพื่ออะไรอย่างนั้นตลอดอยู่ดีพอไปบอกว่าไม่สนใจเมินไปสนใจเขาเนี่ยคือในขณะเดียวกันเนี่ยเราโดดเดี่ยวตัวเองแล้วมันก็ยิ่งไปผลักให้
อ้อ อา ค่ะ
ทางกัมพูชากับสหรัฐเนี่ยเขาก็ยิ่งใกล้ชิดเพราะว่าก็เราก็เหมือนกับว่าเขาก็อยู่ดีๆก็เหมือนกับว่าเราไปโดดเดี่ยวตัวเองนะมันก็ไปผลักให้อะไรอ่ะกลายเป็น ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยต้องการสันติภาพนะเข้าทางเป็นแนวทางเดียวกับที่ฐานแล้วเขาต้องการก็กลายเป็นพวกเดียวกันเนี่ยอันจริงเนี่ยมันอันตรายมากนะครับก็คือคือ
อืม
คือเนี่ยผมไม่เห็นด้วยเลยตรงนี้นะฮะไม่แต่ไม่ใช่เรื่องการเรื่องการตอบโต้ไทยกับกัมพูชาหรือปกป้องอธิปไตยอันนี้ผมเห็นด้วยเต็มที่รวมทั้งเรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์ครับผมว่ายังดีนะแต่ว่าบอกว่าไป
ค่ะ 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 อะ
ฉีกเลยแล้วก็ฉีกเลยแล้วก็บอกว่าไม่สนใจสหรัฐอีกเนี่ยไม่สนใจประธานาธิบดีทรัมป์อะไรเนี่ยคือคือพูดทำไมเนี่ยมันมันมันได้อะไรเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมันมันมีแต่จะเสียเรานะแล้วพูดง่ายๆทำอย่างเงี้ยก็คือเขาก็อาจจะมองว่าเราเป็นฝ่ายริเริ่มสงครามหรือกระหายสงครามเขาอาจจะคิดในมุมเขานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ป้องกันอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายตรงข้ามเขาป้องกันประเทศหรือเปล่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อันนี้เนี่ยมันมันต้องคิดด้วยนะครับมันไม่ใช่พูดเอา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 เท่เอามันอย่างเดียวมันมีผลตามมาแล้วก็ยังมีเรื่องเศรษฐกิจการค้าการลงทุนแน่นอนนะครับถ้าสมมติว่าเรื่องภาษี
ค่ะค่ะ
ของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเขาจะขึ้นตามใจชอบเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเขาเขาก็ไม่ต้องสนใจเราก็ได้เราอุตส่าห์ไปเจรจามาจนได้เหลือแค่ประมาณ
อืม
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็เป็นความสำเร็จอยู่แล้วถ้าถ้าเราไปท้าทายเรื่องกำแพงภาษีโดยไม่จำเป็นเนี่ยเขาขึ้นเข้าไปอีกเนี่ยเพื่ออ่าเขาบอกอ่าถ้าอยู่ไม่สนใจเขาก็ขึ้นอ้าวแล้วแล้วเราผลกระทบตามมาภาคเอกชนภาครัฐเนี่ยเราไม่ต้องสนใจหรือมันคืออย่างน้อยเนี่ยถ้ามันมีความจำเป็น
ค่ะ อืม
ถ้าเราต้องรบก็ยังดีนะแต่ว่าของอย่างนี้เนี่ยไปท้าทายแล้วได้อะไรหรือครับผมผมยังมองไม่เห็นนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ ก็เป็นมุมมอง ก็ต้องรอดู
ค่ะ
อ่ากรณีของสหรัฐเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมเช็คดูสิ เอ่อเมื่อวานนี้ ตอนที่มีการชี้แจงกับบรรดาคณะทูตห้าสิบเก้าชาติ โดยกระทรวงต่างประเทศจัดขึ้นมาเนี่ย คุณนิกรเดชพลังกูลซึ่งเป็น โฆษกกระทรวงต่างประเทศอธิบดีกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศ ท่านบอกตอนหนึ่งนะครับทุกผู้ชม เกี่ยวกับเรื่องนี่เดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึง เกี่ยวกับเรื่องสหรัฐมีไหม คือมีการถามไถ่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมหาตรงนี้หน่อย อืม อ่าก็บอกแต่เพียงว่ามีการส่งหนังสือถึงสหรัฐ อ่าอันนี้คุณนิกรเดชบอก ฝ่ายไทยจะชี้แจงถึงประชาคมระหว่างประเทศ และจะมีหนังสือถึงสหรัฐกับมาเลเซีย ซึ่งเป็นประธานอาเซียน อันวาอิบราฮิมกับนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นสักขีพยานในการลงนามปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ ยี่สิบหก ตุลา ซึ่งเป็นผู้ร่วมสังเกตการณ์ในการลงนามถ้อยแถลง Joint Declaration ที่ว่านี้ และยังจะมีการเวียนหนังสือไปให้กับประเทศสมาชิกอาเซียนทุกประเทศให้ทราบ ซึ่ง สถานทูตกับสถานกงสุลทั่วโลก ก็จะรับข้อมูลนี้เช่นเดียวกัน เพื่อชี้แจงให้ประเทศแต่ละประเทศทราบท่าทีของไทย ขณะเดียวกัน มันมีตรงนี้ กรณีของสหรัฐเนี่ย โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ โฆษกกระทรวงต่างประเทศสหรัฐเมื่อวานนี้
ค่ะ
ได้ออกมาเรียกร้องให้ทั้งไทยกับกัมพูชา รักษาเสถียรภาพในพื้นที่ เรียกร้องให้ทั้งสองประเทศปฏิบัติตามถ้อยแถลง Joint Declaration หรือปฏิญญากัวลาลัมเปอร์เมื่อ ยี่สิบหก ตุลาที่มาเลเซีย ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนาม กระทรวงต่างประเทศสหรัฐระบุว่ากำลังรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับกรณีเหตุทหารไทยสี่นายเหยียบทุ่นระเบิดจนบาดเจ็บ ขณะลาดตระเวนที่ห้วยตามเรียศรีสะเกษเมื่อ สิบ พฤศจิกายน อันนี้เป็นท่าทีเมื่อวานนี้ ท่านผู้ชม ไม่แน่ว่าจะเป็นช่วงคาบเกี่ยว
ค่ะ
เพราะมันเกิดเหตุการณ์เมื่อวานนี้สี่โมงเย็นอีกเหตุการณ์หนึ่ง อ่าก็บอกแต่เพียงว่า เอ่อเรียกร้องให้ไทยกับกัมพูชารักษาเสถียรภาพในพื้นที่ และให้ปฏิบัติตามถ้อยแถลงปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ แต่ของไทยเนี่ย นายกรัฐมนตรีระบุมันไม่มีอีกแล้ว มันจบไปแล้ว
ค่ะ
ไม่มีสัญญาสี่ข้ออีกแล้วแปลว่าฉีก แต่ถ้าถามคนเสียศักดิ์พวงเกตแก้ว ก็ยังยืนยันว่าเป็นการระงับ เป็นการระงับ